สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chalisa saetae รหัส 660426 คณะเทคนิคการแพทย์ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่อง Histology ประกอบการเรียนรายวิชา AN 1303 กายวิภาคศาสตร์ ส่งอาจารย์กลุ่มกายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ เนื้อเยื่อพื้นฐานนะคะ มีทั้งหมด 4 เนื้อเยื่อค่ะ 1. Epithelial tissue เยื่อบุผิว 2. Connective tissue เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน 3. Muscular tissue เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ และ 4. Nervous tissue เนื้อเยื่อประสาทค่ะ Epithelial tissue มีหน้าที่ดังนี้ค่ะ 1. เป็นเยื่อเลือดผ่าน 2. ปกป้องทางกายภาพและร่างกาย 3. ดูดซึมและหลั่งสารค่ะ ชั้นของ Epithelial tissue นะคะ มีทั้งหมด 3 ชั้น 1. Simple epithelial tissue มีลักษณะเป็นชั้นเดียวค่ะ 2. Stratified epithelial tissue เป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงตัวตั้งแต่ 2 ชั้นขึ้นไปค่ะ 3. Pseudo stratified epithelial tissue เป็นพวกหลายชั้นปลอมๆ เซลล์ที่มีขนาดสูงไม่เท่ากันทำให้นิวเคลียสเรียงตัวกันหลายระดับ ตามรูปภาพได้เลยค่ะ รูปร่างของ Epithelial tissue 1. Squamous มีลักษณะแบนบางเหมือนเกล็ดปลา 2. Cuboidal มีลักษณะเหมือนลูกบาศก์ 3. Columnar มีลักษณะเป็นทรงสูง ดูได้ดังตามรูปภาพเลยค่ะ Epithelial tissue มีดังนี้ค่ะ 1. Simple squamous epithelium พบได้ในเยื่อบุช่องท้อง เยื่อบุหลอดเลือด 2. Simple cuboidal epithelium พบในท่อไต 3. Simple columnar epithelium พบในระบบสืบพันธุ์เพศหญิง 4. Stratified squamous keratinized epithelial skin คือขี้ไคลค่ะ 5. Stratified squamous non-keratinized epithelium พบในช่องปาก หลอดอาหาร และช่องคลอดค่ะ 6. Pseudostratified ciliated columnar epithelium พบในระบบหายใจค่ะ 7. Stratified columnar epithelium พบได้ในเยื่อบุตา 8. Stratified cuboidal epithelium และ 9. Transitional epithelium พบได้ในกระเพาะปัสสาวะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น glandular epithelium ค่ะ เป็นต่อมค่ะ ต่อมเกิดจากการเว้า invagination ของเยื่อบุผิวค่ะ ต่อมประกอบด้วยเซลล์เดียวหรือกลุ่มเซลล์ที่หลั่งเข้าไปในท่อบนพื้นผิวหรือในเลือด แบ่งได้เป็น 2 ชนิดค่ะ 1. Endocrine ต่อมไร้ท่อ เป็นต่อมที่ไม่มีท่อ จะส่งสารผ่านกระแสเลือด สร้างและหลั่งฮอร์โมนค่ะ 2. Exocrine เป็นต่อมมีท่อ ทำหน้าที่ผลิตและส่งสารค่ะ Exocrine gland นะคะ แบ่งได้ 2 ส่วนค่ะ 1. Secretory unit ผลิตหรือหลั่งสารที่ต้องการหลั่ง 2. Duct ทางผ่านของสารที่ต่อมสร้างเพื่อส่งออกสู่ภายนอกค่ะ แบ่งโดยใช้กลไกในการหลั่งสารมีดังนี้ค่ะ 1. Merocrine gland หลั่งแค่สารที่มันสร้าง 2. Apocrine gland หลั่งบางส่วนของไซโตพลาซึมที่มันสร้าง เช่น ต่อมน้ำนม ต่อมเหงื่อบางชนิด 2. Holocrine gland หลั่งสารที่มันสร้างบวกเซลล์ทั้งหมดออกไป เช่น ต่อมไขมันค่ะ ต่อไปนะคะเป็น connective tissue พบมากสุดในร่างกาย มีหน้าที่เกี่ยวพันและเชื่อมโยงโครงสร้างอวัยวะต่างๆให้ติดกันค่ะ แบ่งเป็น 6 ประเภทดังนี้ 1. Fibroblast สร้างเส้นใยเสริมสร้างความแข็งแรง 2. Macrophage เมื่อร่างกายมีสิ่งแปลกปลอมจะออกมากำจัดเซลล์ที่ตายหรือสิ่งแปลกปลอม 3. Plasma cell สร้างแอนติบอดีมากำจัดเชื้อโรค 4. Mast cell หลั่งฮิสตามีนเมื่อมีอาการแพ้ 5. Adipocyte เก็บไขมันค่ะ ส่วน 6. White blood cell ปกติจะอยู่ในหลอดเลือด จะอยู่นอกหลอดเลือดเมื่อมีอาการติดเชื้อค่ะ Connective Tissue Fiber นะคะ ก็จะมี 1. Collagen Fiber จะเป็นเส้นใยสีขาวหนา แข็งแรง พบได้มากที่สุดค่ะ 2. Elastic Fiber เส้นใยมีสีเหลืองยืดหยุ่น 3. Reticular Fiber เป็นร่างแหดูจากการแตกแขนงค่ะ ดูได้ตามรูปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น classifications of connective tissue ก็จะมี 1. Connective tissue proper เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันแท้ค่ะ ก็จะมี loose areolar connective tissue dense reticular connective tissue dense irregular connective tissue ค่ะ และ reticular connective tissue adipose tissue 2 นะคะ Specialized connective tissue เนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดพิเศษค่ะ ก็จะมี 1. Hyaline cartilage พบได้มากที่สุดค่ะ Chondrocyte บวกเส้นใยแบบละเอียด พบในกระดูกอ่อนซี่โครงเป็นต้นค่ะ 2. Elastic cartilage มีลักษณะยืดหยุ่น Chondrocyte บวก elastic fiber พบได้ในใบหูเป็นต้นค่ะ 3. Fibrocartilage มีลักษณะหนามาก Chondrocyte บวก thick collagen fiber พบได้ในหัวหน่าวและหมอนรองกระดูกค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ